กระดาษดักกู
สวัสดีครับ
พบกับรายการของดีอีสานครับผมมื้อนี้นะครับผมจะพาพี่น้องนะครับไปแย่ไข่มดแดงกับ สามทหารเสียไล่อากาศนะจ๊ะจุงเบย
ดักจัก
<laughs> ก่อนจะไปแย่ไข่มดแดงผมจะให้พญเปเหนียวแต่งคำคมให้พี่น้องฟังเกี่ยวกับไข่มดแดงเอาสดๆเอาว่ามาอย่าลีลา
โอ้ว่าไข่มดแดงนำมาแกงใส่ผักหวาน
สุดท้ายด้วยล่ะ
ถ้าตาหวานได้ลองชิมจะซดน้ำโก้โก้ อยู่บนฟ้าเหมือนเทวดาก็ยังไม่ได้กิน คนที่ได้กินคือพระอยู่ที่วัด พรุ่งนี้เช้าจะนำเอาอันนี้ไปถวายจังหันเช้า
เอาสาธุเอาครับพี่น้อง <laughs> ลันของ3 บาทเลยเนี่ย โอ้ย
อ๋อ
นี่เจ้าฟัง
หาใส่สวย
ทิศสันเอาให้ทิศสันเอาเป็นตัวอย่างเอาจากความรู้ทิศสันนี่มันต้องแบบนี้เงียบฟัง
โอ้ว่าไข่มดแดงนำมาแกงใส่ผักหวาน แม่นงคาน ได้กินอิ่มไหมจ๊ะ
เอาก่อน
เข้ามาไอ้เบีย
ข้าก็ไม่ปี
ไปเข้าไป
ไป
มาสู่จักเลยลักจัก
ตาย
กั
ดข่อย
โอ้ยปัดให้หัวหางกันไปแล้ว
ไม่
เอาจักบาทสบอล่ะ
เป็นบ้าเป็นบอ
เนี่ย เอามาตีกันนี่โอ้
แมว
ยไหวแล้ว
อ๋อกัดใจกันเดียวเลย
เอามึงจับไว้มึงจับไว้
เออไหม
โอ้ปัดไว้จับไม่ ไอ้เป๊ะขอ เอาลงไอ้เรื่อยปั๊ม เอาลงเรื่อย เอามาตรงดิบางทีแม่งเดี๋ยว
เอา
เอายกเลยยกเลยยกเลย
เดี๋ยวเอากัดใจเจ็บกันเดี๋ยว บอกเอา โอ้ยหน้าข่อย
โอ้ยพอเมียกู ป้าทำไมเสียกันด้วยเมียเรามาเกิดก่อนเฮา
มันนี่ข่อยมีสูตร
80 บาทก็ได้ซื้อกินวะ
ไป
เออไป200ผู้เดียว
เปะข่อยไปสูตรเลยไหมมันกัดเจ้าบ่ได้แท้บ่
มา ฮะ
ถ้าแป้งมันจะมืน
อ๋อ
กัดมันมืนแล้วมันอีกกว่าเขาบ่ได้ ถ้าหลายๆเลยคือชุบแป้งทอดเนี่ยเสียข่อยเนี่ย
นี่มันบ่
คือจังซี่เนี่ยเป็นแต่เห็นเหรียญน้ำเอาคิดได้แล้วเด้อ
ใส่ลองดูหมด
ปื๊ด นั่นเลยบ่
เดี๋ยวรถประกันวะ
มันบ่กามันบ่เกาะ เอาเจ้าคิดได้แล้วมามันนี่เกาะคน เอาขึ้น เว้ย
เราใส่แป้งนี่
มีราคา
เว้ย
โอ้ยมึงเป็นก้าวเลยวะ กระดักกูว้ากระดักกูว้า ว้า
เอียงเลย เอียงไว้เป๊ะ
อ่ะ
เอียง
โอ้มันก็ลงมานะผมมันยังมือผู้ใดเนี่ย น้ำมันเลิก
ไม่โดดหน้าไปยัง
โอ้ยมึงมากันได้เนี่ยกูก็ เสียมึงกับตัวกูยางเข้าไปกันกูตัวหางไว้กันงามดักกูนี่แม่ เขาบอกมามันกันได้กันได้มึงกันกูเนี่ย กันบังเขาเอาไปเนี่ยกันงามดักเลย
หนักไหม
มาไม่เป๊ะเจ้าเปียงหน้ามันเนี่ยมาคอลงมาเนี่ย
ดู
เดี๋ยวลูก เจ้าเปียงไม่ไปคอลงมาแล้วมันยังมากัดลูก ไป
ทายสูง
จะไม่เปลี่ยน
ไม่บอกออกนี่บอก
มีอู้ไหลเลยนะ อันนี้ไหลเลยดิ ไม่ได้เล่น
เดี๋ยวเหี่ยเด้อเป๊ะค่อยเหี่ย
โอ้ยเหี่ยบักไหล
ใส่เอาลงอีดีเอ้ยพอยังนี่แม่
มึงก็ไปหาแก่งแล้วเหรอฮะ
สองรอบแล้วครับเนี่ย
ตัวลงน้ำไปยัง ตัวลงไปอย่างน้ำ
โอ้ยมึงแดงกัด
ผมแดงกัดได้ไงลงน้ำติดเลย
มาวิหารตัวไฟ หักเนาะ แป้งข้าแป้งข้าประกันเราคนเอาว่ะ พ่ออยู่เว้ย
ว้าวยืนเงียบเฉยอ่ะ
เงี้ยยังไปแม่
บ้าดิ
โอ้ตายตายช่างแดงกัด
ไปเหรอ
ไปไป ตายตายตายทั้งสีน้ำมันจับ
มา
โอ้ยเดี๋ยวคนเดียวนี่
ว้าย ว้ายเปิดดักวางมึงวางบ่ได้ วางบ่ได้ ไป
อันนี้ได้ครับผม เวลาห้องแง่มาแล้วเนาะ มันจะมีไข่กับแม่มัน
กับแม่นไว้เอาไข่มันถิ่ม
เอาแม่ไปเอาไข่มันถิ่ม แล้วก็โยนที่รถยังนี่ไหม
ครับตอนนี้เขาก็ได้วัตถุดิบแล้วครับผมแต่ว่าข่อยสงสัยหนึ่งว่าเขาจะเปะ สงสัยไข่ไอ้เนี่ยมดแดงเขาเอื้อนว่าไข่มดแดงไข่ไก่เขาเอื้อนว่าไข่ไก่ ไข่คนคือเบิ่นไข่คนคือไข่หำ
เจ้าผู้เกิดก่อน
เออเอา
มันเป็นหำตี มันหำก็มี
<laughs> ครับตอนนี้เขาก็เรียบร้อยแล้วครับผมพร้อมที่สิรับประทานแล้ว ว้าว ถึงบอกทั้งมันได้ไหล
เจ้าเบิ่งโบกโฟมได้ไอ้เด้อ
สุดยอดครับ
ครับผม
สำหรับมื้อนี้
ครับผมของดีอีสานเฮากับพามากินก้อยไข่มดแดง
ครับผมอาหารดี
อาหารดีอาหารสูงอาหารชั้นสูง
หากินยาก
ที่จะได้กิน
ถึงเก็บ ถึงตึกกัน
สารพัดย่างครับ
จากแต่แสบเบิ้งคำนี้นะครับผม
เดี๋ยวลงห้ามตามนะครับ
สำหรับมื้อนี้พวกผมต้องขอลาไปก่อนครับพบกัน
ครับ
พี่ไหน
ครับเท่าไหร่